รัฐสภาเคนยาพังยับ ผู้ประท้วงบุกต้านกฎหมายขึ้นภาษี ตำรวจใช้กระสุนจริงเข้าระงับเหตุ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก กลุ่มผู้ประท้วงเคนยาบุกรัฐสภา หลังผ่านกฎหมายขึ้นภาษี ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานภาพของผู้ประท้วงรายหนึ่ง บุกเข้าไปภายใน พร้อมกับข้อความที่ระบุว่าได้ยึดรัฐสภาตามที่สัญญาเอาไว้ และเรียกร้องให้ประธานาธิบดีวิลเลียมลูโตของเคนยาลาออก เหตุการณ์ความไม่สงบในเคนยาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน โดยกลุ่มผู้ประท้วงได้รวมตัวกันหน้ารัฐสภา เพื่อประท้วงการผ่านร่างกฎหมายขึ้นภาษี ด้านตำรวจได้เข้าสลายการชุมนุม โดยใช้กระสุนจริง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ห้า คน และบาดเจ็บอีกกว่า สิบ คน ส่วนพื้นที่บางส่วนของรัฐสภาถูกเผาเสียหาย เสียงจากผู้ประท้วงระบุว่าพวกเขาต้องเผชิญกับความหิวโหย และปัญหาการว่างงานที่รุมเร้า ในขณะที่รัฐบาลพยายามที่จะขึ้นภาษี ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการลงโทษพวกเขา โดยเหตุนี้จึงมีประชาชนจำนวนมากออกมาประท้วงรัฐสภา โดยคาดว่าเหตุการณ์มีแนวโน้มยืดเยื้อต่อจากนี้